นามสกุลพระราชทาน สมัยรัชกาลที่ 7 มีนามสกุลใดบ้าง ภาพ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงฉายกับพระราชโอรส จากซ้ายไปขวา สมเด็จเจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว คนไทยเริ่มใช้นามสกุลในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 พระองค์พระราชทานนามสกุลให้เจ้านาย ขุนนางและคนทั่วไปมากมาย ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ก็ยังพระราชทานนามสกุลพระราชทานให้บุคคลมากมาย นามสกุลพระราชทานสมัยรัชกาลที่ 7 มีอะไรบ้าง นามสกุลพระราชทานสมัยรัชกาลที่ 7 ภาพ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ในหนังสือ ปกิณกคดีเรื่องนามสกุลพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พูดถึงนามสกุลที่รัชกาลที่ 7 พระราชทานให้ดังนี้ วันโกมลพระราชทานให้รองอำมาตย์เอกหลวงเกษตรสรรพกิจ นุ่ม กระทรวงมหาดไทย กงสวันพระราชทานให้หลวงศรีรักษา ใหม่ กรมการพิเศษจังหวัดเพชรบุรี เทวานุเคราะห์พระราชทานให้นายจันแพบุตรเจ้าจันโสม งอนรถ ณ อยุธยาพระราชทานให้หม่อมราชวงศ์โตจิตพงษ์ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ขอพระราชทานนามสกุลสำหรับผู้เสืบสกุลโดยตรง ลงมาจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอชั้นสามพระองค์เจ้างอนรถ บริพัตร ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจาก สมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ภาพ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงฉายกับพระราชโอรส จากซ้ายไปขวา สมเด็จเจ้าฟ้าอัษฎางค์เดชาวุธ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จักรพงษ์ ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจาก สมเด็จพระเชษฐาธิราชเจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ มหิดล ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดชกรมขุนสงขลานครินทร์ ภาพ สมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก จุฑาธุช ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจาก สมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย ยุคล ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจาก สมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอเจ้าฟ้ายุคลทิฆัมพรกรมหลวงลพบุรีราเมศกิติยากร ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมพระจันทบุรีนฤนาถ พระองค์เจ้ากิติยากรวรลักษณ์ รพีพัฒนะ ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อสายพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ ประวิตร ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงปราจิณกิติบดี พระองค์เจ้าประวิตรวัฒโนดม จิรประวัติ ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช อาภากร ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ฉัตรชัย ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหลวงกำแพงเพชรอัครโยธิน พระองค์เจ้าบุรฉัตรไชยากร เพ็ญพัฒนะ ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อสายพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหมื่นพิชัยมหินทโรดม พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ วุฒิชัย ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมขุนสิงหวิกรมเกรียงไกร พระองค์เจ้าวุฒิชัยเฉลิมลาภ สุริยง ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมหมื่นไชยาศรีสุริโยภาส พระองค์เจ้าสุริยงประยุรพันธ์ ภาพ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าชายรังสิตประยูรศักดิ์ สมเด็จกรมพระยาชัยนาทนเรนทร รังสิต ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าพี่ยาเธอ กรมขุนชัยนาทนเรนทร พระองค์เจ้ารังสิตประยูรศักดิ์ มรกต ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอ ชั้นสองกรมขุนสถิตสถาพร พระองค์เจ้ามรกต อุไรพงษ์ ณ อยุธยาพระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอ ชั้นสามกรมหมื่นอดุลยลักษณสมบัติ พระองค์เจ้าอุไร ลำยอง ณ อยุธยา พระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอ ชั้นสามพระองค์เจ้าชายลำยอง คัคนางค์ ณ อยุธยา พระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าบรมวงศ์เธอ ชั้นสี่กรมหลวงพิชิตปรีชากร พระองค์เจ้าคัคนางคยุคล สุธารส ณ อยุธยา พระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าราชวรวงศ์เธอ ชั้นสี่พระองค์เจ้าชายสุธารส พรหมเมศ ณ อยุธยา พระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระเจ้าราชวรวงศ์เธอ ชั้นสี่พระองค์เจ้าชายพรหมเมศ วิบูยพันธ์ ณ อยุธยา พระราชทานให้ผู้สืบเชื้อพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าชายวิบูยพันธ์รังสี วิสุทธิ์ ณ อยุธยา พระราชทานให้ผู้สืบเชื้อสายพระวงศ์โดยตรงลงมาจากพระราชวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าชายบวรวิสุทธิ์ ภาพ จากซ้าย แถวยืนพระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์ พระองค์เจ้ารังสิตประยูรศักดิ์ พระองค์เจ้าสุริยงประยุรพันธ์ แถวนั่งสมเด็จเจ้าฟ้ายุคลทิคัมพร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ วัฒนสุทธิ พระราชทานให้นายร้อยโทแปลกบุตรนายสุทธิ วิเศษสุมน พระราชทานให้รองอำมาตย์โทถนอมครูใหญ่โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย จังหวัดลำปาง ธันวาญชร พระราชทานให้นายเตียเง็กชวนบุตรนายเตี่ยยิ่งเกียรติ ตันติลีปิกร พระราชทานให้รองอำมาตย์ตรีพยุงครูโรงเรียนมัธยมวัดราชบพิตรกับนายหลี บิดา ประภาวิวัฒน์น พระราชทานให้รองอำมาตย์ตรีฉุนบรรณารักษ์คณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พรหมนาถ พระราชทานให้รองอำมาตย์เอกหลวงอุบลศักดิ์ประชาบาล พัน ปลัดจังหวัดอุบลราชธานีกับรองอำมาตย์โทหลวงเรืองนรารักษ์ รศ. บิดา หิรัญญอเลขา พระราชทานให้รองอำมาตย์ตรีสังเวียนครูโรงเรียนพณิชยการวัดสามพระยา มณีลดา พระราชทานให้รองอำมาตย์ตรีขุนชาญพลเสกกิ่ง ครูโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ตันสุหัส พระราชทานให้ขุนอนุการราชกิจ ตั๋วเท้า กรมการพิเศษจังหวัดเชียงใหม่ มหานรงค์ พระราชทานให้นายร้อยเอกหลวงรามฤทธิรงค์ เขียว ผู้บังคับกองตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งหมดนี้คือนามสกุลพระราชทานสมัยรัชกาลที่ 7